โอเคอ่านยังวะ โอเค ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้ผมอยู่ในช่อง Roblox Zen Easy นะครับ ก็วันนี้ผมจะมาทำตามไอ้นี่นะครับที่ผมพูดไว้ในคลิปนี้ว่า ถ้าถึงหนึ่งร้อยสิบไลค์ผมจะทำการเนี่ยแต่มันเกินมาหนึ่งคนแล้วก็เออไม่ใช่หนึ่งร้อยสิบหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยสิบผู้ติดตามนะครับอืมงั้นครั้งหน้าผมขอ มันผมว่ามันผ่านมาไวเกินครั้งหน้าผมขอหนึ่งร้อยสามสิบไลค์แล้วกันนะครับ เพื่อจะทำรหัสมาได้ดีขึ้นเนาะ ก็โอเค แล้วก็ไปดูกันรหัสกันเลย แล้วก็เข้ามาในรหัสกันแล้วนะครับ รหัสนี้ผมเล่นกับเพื่อนนะแต่ว่าผมไม่ได้เล่นแล้วผมก็เลยจะเอามาแจกนะครับ map นี้ก็ไม่มีอะไรมากเวลก็น้อยนะครับใน map เนี้ย แต่ map เพลงเนี่ยเอาไปดูกันเอาเองนะครับเพราะเดี๋ยวผมเข้าไปดูมันมันเข้าช้าแล้ว มันอาจจะตัดคลิปไปได้นะแต่ว่าผมบอกเลยว่าเออ map เพลงมันมีหลายอย่างนะเพราะว่าผมรู้สึกว่าเริ่มติด map เพลงแล้ว map นี้ผม rank สิบเอ็ดนะ map นี้ rank สิบเอ็ด map นี้ไม่ได้เล่นเลยเลย map เรือเล่นอยู่แต่กากนะฮะ map กาวพีชก็เล่นนะครับเวลประมาณสองร้อยได้นะ map นี้ก็เออผมเล่นเท่าไหร่ไม่รู้นะ ก็มี map กาวพีชที่ผมเล่นนะเออ ของแต่งตัวนะครับ ก็ของแต่งตัวก็ มีประมาณนี้เลยนะครับ ก็มีอันนี้ไม่ต้องโชว์หรอก นี่มีหมวกนี่แหละครับ ก็ไปแต่งตัวกันเราได้นะครับเออรหัสนี้ผมอาจจะ อาจจะเข้าไปในช่องแชทอาจจะเห็นดราม่าหน่อยนะครับเพราะว่าผมเล่นกับเพื่อนไงแล้วมีเพื่อนคนหนึ่งที่ผม add มาในเกม Roblox ไงแล้วผมแบบ เขาแบบเล่นในคอมแล้วอีกรหัสหนึ่งผมพิมพ์ภาษาไทยไม่ได้ผมเล่นในรหัสหนึ่งเป็นหลักไง ยังไงไม่รู้แต่ก็ไปอ่านตัวเองแล้วกันนะครับผมทิ้งไว้ในช่องแชท ก็ของแต่งตัวก็ไม่มีอะไรมากนะก็ กากเลยเนาะ ไม่มีอะไรมากนะเออ ก็มีของฟงของฟรีนะครับก็รอไอ้กล่องกล่องวิกล่องอะไรวะกล่องจากอะไรวะบ็อกเซียบอร์ดว่าไม่ใช่บ็อกเซียบอร์ดเลย กล่องจากอีเวนต์ Meta World Champion นะเออ week week สี่นะครับอืมมันจะเปิดออกนะ ก็รอไปก่อนนะฮะ เออแล้วผมจะเล่น map อะไรดี ผม ผมมาบอกแค่นี้แหละเดี๋ยวผมเข้า map กาวพีที่ดูดีไหม เออไม่เป็นไรแล้วนะ map ในรหัสนี้ก็เอาเข้าไปดูกันเราเองนะฮะก็เป็นยังไงอ่ะเรามาถึงเวลาแจกแล้วนะ แบบนี้ไม่ค่อยมีอะไรมากนะ ผมไม่ได้ตั้งใจทำสักขนาดนั้นนะฮะ นี่ฮะรหัสนี้เลย นี่เป็นประมาณนี้นะฮะ ก็เข้าได้เลย นี่ก็จะเป็นได้เลยนะ <coughs> ก็เข้าได้ปกตินะ เอาไปเล่นเลยก็ได้นะ ในรหัสนี้ผมไม่ค่อยได้ทำตั้งใจทำนะ ก็ขออภัยด้วย ก็สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย